วันนี้อ้วน ร่ำรวยจะพาออกทัวร์นะครับ วันนี้เราจะไปแสมสารกันนะครับ อันนี้เอารถของบริษัทไปนะครับ ใครจะเช่ารถบอกนะครับ วันนี้ไปกันกี่ท่านครับเนี่ยวันนี้
อ้าวยังไม่ได้นี่ ไปเกาะเสม็ดค่ะ ไป
แสมสาร
อ๋อแสมสารเหรอคะ
กีตาร์ไปแสมสารไปทำอะไร
ไปเล่นน้ำทะเล
ดำน้ำดูปะการังใช่ไหมนี่นะครับ รถกว้างขวางครับเปิดไฟให้หน่อยนะเรารับทัวร์นะครับ
ไหนแล้วเปิดตรงไหนเปิดไม่เป็นพี่กีตาร์เปิดให้แม่ให้ยายดิ
อยากจะไปเที่ยวแบบครอบครัวเราก็มีคนขับให้นะครับ
อาหารแล้วหันมาสองคน
นี่ดูคนขับเราพี่อ๋อวันนี้ไปทำอะไรครับดำน้ำเหรอครับ
ให้วันสว่างหน่อยนะ
วันนี้หัวหน้าทัวร์สีลุงครับ คุณน้องจีนะ อันนี้คุณนายจิ๋มออกจากถ้ำนะครับ วันนี้
สวยเลยค่ะ ออกจากถ้ำจ้ะ
ข้างหน้าพี่นะ
นี่เราเป็นรถนำเที่ยวนะครับ เราให้เช่าเที่ยวส่วนบุคคลเข้าไปนะครับ
ก็แล้วแต่เป็น
ชั่วโมงกว่า
ไม่ได้กี่ชั่วโมง ชั่วโมงกว่า
ไปถึงอะ
วันนี้ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่แสมสารเลยนะครับ
แล้วกลับมาต้องมาบาย งานไง
แล้วไปคืนทำไมไม่ทำ
ก็ไม่รู้ทำไงตอนนี้รู้แล้วทำไง
น้องจีนะ น้องจีนะไปเที่ยวไหนโลก
ชะเอมไม่ไปเหรอเนี่ยใครไปเอม
ทำผิดด้วยซ้ำนะ จะเอาไปอ่ะ